สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะสาขานี้นะเป็นสาขาใหม่นะคะสาขาที่สามนะคะบอกเลยนะคะสาขานี้มีสต็อกรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะเกรด A เกรดคัดคุณภาพนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะหรือไม่กลับสีไม่กอใหม่นะคะน้องแนะนำนะคะพี่ๆขาออกรถกับน้องได้เลยนะคะหรือใครนะคะที่กำลังกังวลว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะจะออกรถกับน้องได้หรือเปล่านะคะน้องแนะนำนะคะพี่อยู่ต่างจังหวัดออกรถกับน้องได้นะคะน้องมีบริการนะคะพี่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะหากพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกมานะคะไม่เป็นไรเลยนะหรือในวันที่อนุมัติแล้วนะคะพี่ๆไม่สะดวกมารับรถนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่ขาน้องมีบริการนะคะขนส่งรถสไลด์นะคะให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะน้องจะพามาชมนะคะรถยนต์เข้าใหม่คันนี้กันนะคะกับเจ้าตัว Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคันนี้นะคะบอกเลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเป็นสีขาวสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องจะพามาชมนะว่าคันนี้นะคะมีออปชั่นภายนอกภายในอะไรมาให้พี่ๆบ้างนะคะและจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยนะไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะประวัติดีนะมาเริ่มต้นกันที่โซนด้านหน้านะคะคันนี้นะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector มาให้แล้วนะคะสวยนะคะไฟนะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดนะคะกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะสำหรับทะเบียนหนึ่งขอไข่กอไก่สามแปดหกศูนย์นะคะใครสนใจคันนี้นะคะพี่นะติดต่อน้องได้เลยนะคะเบอร์โทรนะขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสองนะหรือใครนะคะอยากแอดไลน์นะคะแอดได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะคะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โซนด้านข้างนะคะคันนี้นะคะกระจกนะคะมองข้างปรับพับพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะเดี๋ยวน้องดูให้นะคะคันนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะขนาดนี่ได้เป็นยางปียี่สิบสี่นะคะคันนี้เป็นยางปียี่สิบสี่นะล้ออัลลอยขนาดเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวน้องดูนิดนึงนะคันนี้ เอ่อ ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะคันนี้เป็นยางดันลอปนะล้ออัลลอยขนาดสิบหกนิ้วนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารถสภาพดีแน่นอนนะคะเกรด A เกรดคัดคุณภาพแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะกระจกนะเป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะสบายใจได้เลยนะคะอ่าพรบนะคะพรบภาษีมีให้ครบนะคะคันนี้นะคะอ่าหมด สี่มิถุนายนนะคะหกเก้าเลยนะอ่ามาดูนะคะมือจับประตูนะคะคันนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะกระจกนะคะเดิมแท้ทุกบานนะพี่จ๋าเดิมแท้ทุกบานนะคะรับประกันได้เลยรถเรารถสวยแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะพี่ขา ต่อมานะคะเดี๋ยวน้องจะพามาดูเม็ดอาร์กันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะโอ้ยแน่นสนิท บอกเลยว่า เม็ดอาร์คนะคะนี่ เดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋าเดิมๆโรงงานเลยนะไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้เลยนะคะทุกอย่างเดิมสนิทนะจ๊ะพี่จ๋านะเดิมนะคะน้องรับประกันได้เลยนะคะอ่าคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยตอบโจทย์แน่นอนนะใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะมือสองเกรด A เกรดคัดคุณภาพนะคะอ่าไว้ให้ครอบครัวใช้งานนะคะน้องแนะนำเลยนะคะมาดูกันต่อที่โซนด้านหลังนะคะใครสนใจนะพี่นะโทรหาน้องได้เลยนะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองนะจ๊ะพี่จ๋านะอ่าคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota นะคะ Altis นะอ่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะจ๊ะพี่จ๋านะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะตอบโจทย์สุดๆเลย เดี๋ยวน้องจะพาไปดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะพี่ เปิดมานะคะภายในนะกว้างขวางนั่งสบายจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่คะเป็นเบาะหนังสีดำนะโซนด้านหลังนะคะมีแอร์แยกซ้ายขวามาให้นะคะมีไฟส่องสว่างนะคะตรงกลางมาให้แล้วนะคะบอกเลยคันนี้นะคะเบาะนะไม่มีรอยย่นไม่มีรอย ไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะคะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะคะใครนะคะที่ชอบนะคะรถเก๋งนะคะน้องแนะนำเป็นตัวอาร์ติสเลยนะคะราคาดีนะคะประหยัดน้ำมันนะคะวิ่งในเมืองวิ่งกรุงเทพนะคะสบายๆแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องสตาร์ทให้ดูดีกว่าเนาะ เปิดเข้ามานะคะโซนด้านในนะฝั่งคนขับนะคะจะมีที่ควบคุมกระจกให้นะคะโอ้โหอันนี้คือสภาพนะคะแรกแรกเข้าเลยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดยังใหม่กริบขนาดนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูคันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม push start มาให้แล้วนะคะเครื่องเงียบนะคะเพลงดังนะคะแอร์เย็นนะ โอ้แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้นะคะพี่นะบอกได้เลยนะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะกับตัว Toyota Corolla Altis นะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะคันนี้นะคะน้องบอกได้เลยนะคะเครดิตดีนะคะฟรีดาวได้เลยนะคะออกรถกับน้องศูนย์บาทได้เลยนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่หรือจะอยู่ที่ไหนนะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะคะออกรถกับน้องได้แน่นอนนะน้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะวิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาให้พี่ถึงที่เลยนะ
มีความเห็นว่าการผลักดันโครงการสถานบันเทิงครบวงจรให้มีการลงทุนเป็นองค์ประกอบหลัก
อ่าเดี๋ยวมาต่อกันนะคะคันนี้นะคะ มีเอฟ
แต่เมื่อมีการพัฒนาการที่เชิญชวนประชาชนเหมาะสมในบริบทของประเทศไทย
เอ็มเอ เอ็มให้นะคะสามารถเชื่อมต่อรับสายได้นะคะ อ่า
ซึ่งเมื่
เพลงดังนะคะแอร์เย็นนะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วนะคะคันนี้นะเป็นคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะยังเป็นเบรกมืออยู่นะคอนโซลด้านหน้านะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะโอ้ได้บอกได้เลยคันนี้รถใหม่มากๆเลยนะคะใหม่มากๆเลยนะคะที่บังแดดนะคะมีกระจกมาให้นะคะคันนี้นะโซนด้านหน้ามีไฟส่องสว่างตรงกลางให้นะคะสว่างสุดๆเลยนะคะ ส่วนเบาะด้านหน้านะคะจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคันนี้บอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะคันนี้นะคะราคาเพียงนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะอ่าใครนะคะที่ชอบคันนี้นะคะน้องแนะนำเลยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์สุดๆเดี๋ยวน้องจะพาไปดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะฝากระโปรง อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนด้านหน้านะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันโซนด้านหน้านะคะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูเลยนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยสภาพเดิมๆเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวน็อตนะอ่าหัวน็อตไม่เคยมีขยับนะคะคันนี้ไม่มีขยับนะเดิมๆทุกจุดนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะยังอยู่ยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะสภาพยังดีอยู่เลยนะสำหรับเจ้าตัว Toyota นะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะใครนะคะที่สนใจนะคะพี่ติดต่อน้องได้เลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะคะพี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะพี่ขานะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะพี่ออกรถกับน้องได้เลยนะคะน้องมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเก็บเอกสารเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะหากพี่ๆไม่สะดวกมาไม่เป็นไรนะคะพี่ขาอ่าน้องมีขนส่งนะคะรถสไลด์ให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยใครกำลังกังวลเรื่องไหนนะพี่นะทักมาพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะน้องฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่ขาอ่าราคาเบาๆนะพี่ผ่อนสบายๆนะบอกได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะขอเงินเดือน สองหมื่น บาทนะคะออกรถได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันไม่ต้องกู้ร่วมนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยตอบโจทย์สุดๆนะขี่ในเมือง หรือขี่นอกเมืองขับสบายแน่นอนนะคะพี่ขายังไงน้องนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของน้องนะวันนี้นะคะน้องมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ฟังเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ